สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง เราจะมาใคร่ครวญบทภาวนาเทศกาลเตรียมรับเสด็จและคริสต์มาส คริสตจักรที่หนึ่งเชียงใหม่ด้วยกัน ในหัวข้อพระนิเวศพระเจ้า พี่น้องสามารถอ่านพระคัมภีร์จากสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บทเพลงของดาวิดบทนี้สะท้อนให้เห็นถึงหัวใจที่แท้ของกษัตริย์ดาวิด ที่ให้ความสำคัญกับพระนิเวศพระเจ้า พระนิเวศพระเจ้านี้คือหัวใจของกรุงเยรูซาเล็ม และคือหัวใจของอิสราเอล เยรูซาเล็มแห่งนี้ที่ถูกสร้างไว้เป็นนคร ก็เพื่อนครแห่งนี้จะเป็นสถานที่ที่จะถวายโมทนาแด่พระนามของพระเจ้า และโดยพระนิเวศพระเจ้าหรือเห็นแก่พระนิเวศพระเจ้า ดาวิดจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะหาความดีให้เธอ ดาวิดคงมีความรู้สึกหรือมีความเชื่อมั่นว่า พระนิเวศพระเจ้านี้คือหัวใจซึ่งเป็นแหล่งแหล่งพระพรอันเหลือล้นของเยรูซาเล็ม พระนิเวศพระเจ้าที่แท้ซึ่งเป็นหัวใจของการเฉลิมฉลองเทศกาลคริสตสมภพ ก็คือชีวิตของเราแต่ละคน ที่ต้อนรับพระกุมารน้อยพันผ้าอ้อมนอนในรางหญ้า เมื่อเราต้อนรับพระองค์ร่างกายเราก็เป็นพระนิเวศหรือเป็นพระวิหารของพระเจ้า ดังพระวจนะของพระเจ้าที่ว่า ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งสถิตอยู่ในท่าน ซึ่งท่านได้รับจากพระเจ้า ท่านไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง พระเจ้าได้ทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูง เหตุฉะนั้นท่านจงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของท่านเถิด พระเจ้าได้ทรงซื้อเราไว้ด้วยราคาสูง โดยได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ คือทารกน้อยที่เสด็จมาบังเกิดในรางหญ้า เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ และเมื่อเราได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิต ร่างกายของเราก็เป็นพระนิเวศของพระเจ้า ชีวิตของเราถูกสร้างใหม่แล้ว เมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด และเพื่อชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่ถวายโมทนาแก่พระนามพระเจ้า และนับพระพรอันเหลือล้นของพระองค์ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน
ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ผู้ทรงประทับในฟ้าสวรรค์เบื้องบน แต่กระนั้นพระองค์ยังทรงโปรดเมตตาที่จะ บอกข้าพระองค์ทั้งหลาย สอนข้าพระองค์หลายว่าพระองค์ประทับอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ พระนิเวศที่ข้าพระองค์หลายจะสามารถเข้าเฝ้าพระองค์ร้องทูลเรื่องความปรารถนาทุกอย่างแด่พระองค์ได้ และขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงโปรดสถิตอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลาย เพราะข้าพระองค์หลายเป็นผู้เชื่อวางใจในพระองค์ เพราะข้าพระองค์หลายเป็นวิหารอันบริสุทธิ์ขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ทรงโปรดชำระและที่พระองค์ทรงโปรดไถ่ไว้โดยพระโลหิตประเสริฐของพระเยซูคริสต์พระบิดาเจ้าข้าขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายรักษาชีวิตให้บริสุทธิ์ให้แตกต่างสมกับที่พระองค์ทรงกู้สมกับที่พระองค์ทรงไถ่สมกับที่พระองค์ทรงอวยพรโปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะถวายตัวถวายความคิดจิตใจถวายทั้งสิ้นที่อยู่ภายในข้าพระองค์ทั้งหลายที่เป็นข้าพระองค์หลายสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้ครอบครองดูแลเอาใจใส่ทั้งหมดให้กับพระองค์ด้วยพระบิดาเจ้าข้าเพื่อที่จิตใจของข้าพระองค์หลายจะจดจ่ออยู่กับพระองค์เพื่อที่ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายแต่ละคนนั้นจะเข้าใกล้ชิดสนิทกับพระองค์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์ขอพระเจ้าช่วยที่การเป็นวิหารอันบริสุทธิ์ขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์คือร่างกายของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นจะได้รับการชำระจากพระองค์ทุกๆวันรับการเสริมสร้างและเติบโตขึ้นทั้งกายใจและจิตวิญญาณขอพระเจ้าให้ความสนิทสนมในองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อข้าพระองค์หลายจะผลิตผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์งดงามตามแบบฉบับที่พระองค์ทรงตั้งทรงมุ่งหมายพระทัยไว้ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าขอมอบตัวมอบใจมอบชีวิตให้กับพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน